หนึ่ง สอง สาม นั่งเก้าอี้เลื่อนเอานะครับ Saucony Endorphin Pro 3 นะครับ รองเท้า Racing ตัวท็อปที่สุดของซีรีส์ Endorphin จาก Saucony จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ โอ้โห คึกคักกันใหญ่นะฮะสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Saucony Endorphin Pro 3 นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับให้แตกต่างจากรุ่นที่ หนึ่ง แล้วก็รุ่นที่ สอง นะครับ คือรุ่นที่ สอง มันไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะไง <laughs> รุ่นนี้มันก็เลยเปลี่ยนเยอะทำให้เรานั้นได้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมันนะครับสำหรับคู่นี้ครับ Endorphin Pro รุ่นที่ สาม นะครับ The Art of Speed ศิลปะแห่งความเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างรุ่นที่ สอง กับรุ่นที่ สาม กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนนะครับว่า Design มันเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ มันไม่เหมือนเดิมนะครับ โฟมเนี่ยหนาขึ้นนะฮะรูปลักษณ์ของตัวรองเท้าก็แตกต่างออกไปนะครับ ไม่เหมือนรุ่นที่ สอง เลยแม้แต่น้อยนะครับ ถัดมาเรื่องของความสูงของเจ้าตัว Midsole นะครับ รุ่นนี้รุ่นที่สามเนี่ยมีความสูงที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมรุ่นที่สองเนี่ยส้นเท้าสูงที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้า และด้านหน้าเท้าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ รุ่นใหม่ Pro สามนี่ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สี่ มิลนะครับ เป็น สามสิบเก้าจุดห้า โอ้โห สามสิบเก้าจุดห้า นี่อีกจุดห้าก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ World Athlete แล้วนะ คือไม่สามารถเอาไปแข่งในมาราธอนได้แล้วอะ แล้วก็บริเวณหน้าเท้าก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ยกเพิ่มขึ้นมา สี่ มิลลิเมตร Drop ยังอยู่เท่าเดิมนั่นก็คือ แปด มิลลิเมตรครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต่างออกไปจากรุ่นที่ สอง นั่นก็คือความหนาของตัว Outsole ครับเพื่อนๆ รุ่นนี้เนี่ยเขาปรับ Outsole นี่ บริเวณพื้นรองเท้าเนี่ยครับให้บางลงจากเดิมเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณ สาม มิล เหลืออยู่แค่ หนึ่ง มิลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห แทบจะรีดปรับโฉมใหม่ทั้งหมด แล้วก็รีดน้ำหนักออกด้วยนะฮะ ให้มันเบาลง ซึ่งแน่นอนครับ พอปรับขนาดนี้แล้ว แม้ว่าโฟมจะหนาขึ้นนะครับ แต่เอาโซนั้นบางลง ทำให้น้ำหนักนั้นลดลงมาด้วยนะครับ จากเดิม สองร้อยสิบสาม กรัมในขนาดมาตรฐานนะครับ จนคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับ หายไปประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงย่อมมีผลกับราคาแบบนี้นะฮะ คู่นี้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ Pro สาม เราฟังจุดแตกต่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังจุดเด่นรุ่นนี้บ้างนะครับ ว่า Pro สาม มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับ นั่นก็คือตะแนนโฟมตะนี้โฟม โฟมหนาขนาดนี้นะครับ ใช้โฟมที่มีชื่อว่า PWRRUN PB เป็นโฟมตัวท็อปที่สุดของ Saucony นะครับ ให้ความนุ่มให้ความเด้งนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ S-curve Carbon Fiber Plate ที่อยู่ข้างในตรงนี้เจาะรูให้เห็นด้วยว่ามีฟังเสียงเอานะ S-curve Carbon Plate นะครับ และเทคโนโลยีถัดมานั่นก็คือ Speedroll เทคโนโลยีนี่เขียนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ การปรับองศาของรองเท้านะครับ ให้เชิดหน้าขึ้นแบบนี้ แล้วก็เชิดหลังขึ้นแบบนี้นะครับ คู่นี้เนี่ยเท่าที่ผมลองสังเกตเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นที่สองนะครับ เชิดสูงกว่านะครับ บริเวณหน้าเท้าจะเชิดขึ้นมากกว่าชันกว่าครับ แล้วก็ Upper นะครับ Upper Upper นี่โปร่งมาก เบามากนะ Upper นี่จะโปร่งมากนะครับ แทบจะย้อนแสงกันได้เลยทีเดียวนะฮะ นี่ผมส่องกับสปอตไลท์ด้านหลังนี่โอ้โหโปร่งจนเห็นไฟสปอตไลท์เลยอะโปร่งมากจริงๆครับเนี่ยแล้วก็บริเวณลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางนะครับ ลิ้นรองเท้าแบบบางไม่พอมีเจาะรูด้วยนี่ดูนี่นิ้วผมโผล่มาแล้วนี่เห็นเปล่าเจาะรูด้วยฮะเพื่อนๆคือทำคือพี่เขาเล่นแบบทอนในสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกเพื่อลดน้ำหนักลงมาครับ บริเวณ heel cup heel counter ก็จะเป็นมีบุบุนุ่มเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ได้บางเฉียบนะครับ ก็ยังมีบุเพื่อให้มันกระชับบริเวณข้อเท้าของเราเวลาที่เราใส่นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับนั่นคือ Form Fit นะครับ Form Fit คือการดีไซน์หลักในการดีไซน์ของรองเท้าจาก Saucony นะครับ ให้มันโอบอุ้มเท้าของเรานะครับ กระชับในทุกสัดส่วนของเท้าเราเลยนะนี่ก็คือจุดเด่นของ Endorphin Pro 3 นะ ต่อมานะครับมาพูดถึง Feeling พูดถึงความรู้สึกหลังการใช้งานของผมบ้างดีกว่านะครับ ใส่คู่นี้มาแล้ว สอง ครั้งนะครับ ซ้อม Tempo ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ ก็มี Easy Run ประกบอยู่ด้วยแหละ เพราะว่าในในคอร์สมันก็จะมี Tempo แล้วก็จะมีช่วงแรกที่ต้อง Easy นะ เอาความรู้สึกของการสวมใส่คู่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คู่นี้สวมใส่ได้สบายๆ ที่บอกว่าสบายคือหน้าเท้านะครับ ผมเป็นคนไซส์ผมเป็นคนหน้าเท้าปกตินะครับ ใส่ สิบ ยู เอส คู่นี้ก็ สิบ ยู เอส เหมือนกันนะครับ ใส่ได้พอดีพอดีมากๆนะครับ คือมันไม่เหลือพื้นที่ให้ขยับเยอะบริเวณนิ้วเท้าของเรานะครับ มันก็จะพอดีพอดีกระชับพอดีมาก ก็อย่างที่บอกมันเป็นรองเท้าสาย racing เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันกระชับให้มันพอดีกับเท้าเราให้มากที่สุด แต่มันก็จะไม่บีบรัดนะครับ ส่วนบริเวณอุ้งเท้าก็ยืนได้เต็มๆนะครับ มันไม่ได้มีความแคบอะไร ก็ออกแบบมาได้แบบพอดีพอดีนะครับ ตามหลักของเขาเลย form fit นั่นแหละนะส่วนถัดมานะครับ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็กระชับครับ รัดเชือกแล้วก็กระชับเท้านะครับ วิ่งแล้วส้นก็จะไม่หลุดออกมานะครับ โดยรวมแล้วภาพรวมเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใส่ racing ไม่ได้เหมาะสำหรับการใส่เป็นระยะเวลานานๆมากนะครับ เพราะว่าหน้าเท้ามันค่อนข้างพอดีพอดีทีเดียว ต่อมานะครับ มาดูที่ตัวโฟมบ้างนะครับว่า PWRRUN PB ใน Endorphin Pro สาม ที่หนาขึ้นแบบนี้ให้ความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ ถ้าใครเคยใส่รุ่นที่ หนึ่ง มาแล้ว หรือใครเคยใส่รุ่นที่ สอง มา จะสัมผัสได้กับ feeling ของความ Firm แล้วก็กระด้างเล็กๆนะที่มันอยู่ในโฟมนะครับ ส่วนตัวผมเคยรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่พอมาลองใส่คู่นี้นะเพื่อนๆ Endorphin Pro สาม เนี่ยที่มีโฟมที่หนาขึ้นนะครับ มันก็จะรู้สึกนุ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัด แต่ความเด้งก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยรู้สึกไม่ดี เคยรู้สึกแบบไม่โอเคกับโฟม feeling โฟมตัวเดิมนะ ในตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ที่มันมีความบางนะครับ ผมมั่นใจเลยเพื่อนๆมาลองคู่นี้ Pro สาม เนี่ยจะรู้สึกดีขึ้น จะชอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตอนที่ใส่วิ่ง tempo นะครับ ก็สนุกมากครับ คู่นี้เป็นรองเท้าวิ่งที่ใส่แล้วสนุกนะฮะ คือโฟมมันนุ่ม แต่มันให้ความแต่มันมี carbon plate ที่มันเด้งขึ้นมานะแล้วก็ตัว Speedroll เทคโนโลยีเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความ smooth ในการจังหวะที่เราเปลี่ยนเท้าได้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันเหมาะจริงๆสำหรับใส่ซ้อมทำความเร็ว และก็เอาไปใส่ในการแข่งขันด้วยนะครับ มากกว่าที่จะมาใส่ในการวิ่งช้าๆนะเพราะถ้าใส่วิ่งช้าๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ มันก็จะรู้สึกมันก็จะนุ่มๆธรรมดาเด้งๆนิดหน่อยนะ แต่พอใส่วิ่งเร็วขึ้น tempo ขึ้น interval เนี่ยโอ้โห สมชื่อสมราคาของเขาเลยนะสำหรับ Saucony Endorphin Pro สาม นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าให้ระวังสีตกให้ดีๆนะสำหรับตัว Endorphin Pro สาม นั่นก็คือบริเวณตรงนี้ครับ ลิ้นรองเท้านี่แหละตัวสีตกเลย ใส่เสร็จปุ๊บนะถุงเท้าเราเนี่ยนะครับจะมีรอยดีไซน์เป็นขีดออกมาบริเวณข้อเท้านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อคู่นี้มาแล้วสีนี้มาแล้วนะครับหลีกเลี่ยงใส่ถุงเท้าขาวนะลองหาถุงเท้าสีอื่นดูอย่างของผมก็ได้ใส่ถุงเท้าสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็มีตัดสี ชมพู ไอ้นี่นิดหน่อยสีเขาเรียกว่าสี เขาสีสีสีบานเย็นเออเขาเรียกสีบานเย็นสินะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดสังเกตนิดเดียวนะที่เรารู้สึกได้อ๋อมีเพื่อนๆถาม มีเพื่อนๆบอกว่าเท้าล้มข้างในยังเป็นอยู่ไหมนะครับสำหรับ Endorphin Pro ที่ผ่านๆมาคือผมไม่เคยรู้สึกถึงอาการเท้าล้มที่อยู่ข้างใน รองเท้าเลยนะครับตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองจนมาถึงรุ่นนี้นะครับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ ยังยืนได้ปกติเต็มเท้าไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองดูตัว insole ข้างในนะถ้าชอบนะอาจจะต้องลองไป สั่งตัด insole อะไรพิเศษที่มันเสริมองค์อุ้งเท้านะครับที่ Ref Runner เขามีนะ Ref Insole นะเขามีขายนะครับ อาจจะต้องลองดูนะแต่ส่วนตัวผมไม่มีความไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับไม่มีความรู้สึกว่าเท้าล้มเข้ามาข้างในนะครับ
เป็นไงบ้างน้องบาสลอง Endorphin Pro สาม แล้ว ครั้งแรก feeling แรกเลย
Feeling แรก รู้สึกนุ่มครับ แต่ก่อนรู้สึก Endorphin หนึ่งสองมันจะมีความ แน่น
อืม
พอๆกับนุ่มนะ
เออ
อันเนี้ยความแน่นน้อยลง เป็นนุ่มเด้ง character คล้ายๆกับโฟม โฟมดังแบรนด์หนึ่ง
โอเค
อ่ะนุ่มเด้งนุ่มเด้ง
เข้าใจเลย
แล้วก็เบาเบาขึ้นเยอะ
เราขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่เบาขึ้นเยอะ
วิ่งสนุกไหม
สั้นๆนะสนุกนะ แต่ ยังไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะส่งผลอะไร
อืม แล้วที่เท้าล้มล้มป่ะเขาบอกกันว่าเท้าล้มข้างในรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบนั้นบ้างไหม
ไม่ค่อยรู้สึกว่าช่วงกลางเท้าเล็กลง ช่วงกลางช่วงกลางเท้าเล็กลง
กลางเท้าเล็กลง
แต่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลขนาดให้ถึงเท้าล้มในขนาดส่วนตัวนะฮะ
อ่าอ่าอ่าเอาแล้วก่อนรุ่นรุ่นก่อนหน้าเนี้ย
ไม่ได้ รุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่เคยเจอเท้าล้มเหมือนกัน speed ด้วยส่วนใหญ่จะคนเจอ speed เยอะแต่อันนี้ไม่
โอเค ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอทั้งสามทั้งสองรุ่นเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ตัว Pro สาม ก็ออกมาแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเห็นตัว Speed สาม แล้วก็ตัว Shift สาม เหมือนกันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับตัว Endorphin Pro สาม คู่นี้บ้างนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงกับรองเท้า Racing ตัวท็อปที่สุดของ Saucony รุ่นนี้ครับ Saucony Endorphin Pro สาม นะครับ วางขายแล้วนะครับ ที่ Saucony Store นะครับ Central Westgate หรือจะไปซื้อได้ที่ Rev Runner ทุกสาขานะครับ รวมไปถึงที่เว็บไซต์ rev runner dot co dot th แล้วก็ร้านค้าที่เป็น dealer ของทาง Saucony ด้วยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดท้ายก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ อย่าเอารองเท้า Racing แบบนี้มาซ้อมแบบ Daily Trainer นะ มันไม่เหมาะกัน เอาไปใส่แข่งจะดีกว่า วันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ